สวัสดีครับถือพี่อาร์นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars เช่นเคยนะครับ ในโหมด multiplayer นะครับ เล่นแบบ Battle Royale เอาชีวิตรอดนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นปืนสไนเปอร์กันนะครับผมสไนเปอร์คูณแปดนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ปืนตัวนี้นะครับผมความแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยสอง ประมาณว่ายิงโดนตัวนี่โอกาสตายนี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บางทีก็จะมีไม่ตายเหมือนกันนะ ยิงไปโดนขาโดนแขนอะไรนี้ก็จะไม่ตายนะครับ แล้วก็อัตราการยิงอยู่ที่หนึ่งวินาทีนะครับก็คือลูกกระสุนออกหนึ่งนัดเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวิ ในแมกกาซีนมีหกนัดนะครับ ใช้เวลา reload สองวินาที อ่ะปืนที่ยิงทีเดียวตายมาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไป test กันที่ Noob Town ก่อนนะครับผม เริ่มเกมมาอะไรครับนี่ทำไมเขาไม่ฆ่าเรา เขาไม่ยิงเราเว้ย อ่ะเรายิงเขาแล้วกัน <laughs> เขาเขาไม่ยิงเราเราก็ยิงเขานะครับเกมนี้มันเป็นเกมเอาชีวิตรอด นายจะมานั่งอยู่เฉยๆได้อย่างไรเพื่อน เอ้ย มีคนยิงเรา โอ้โห นี่ shotgun ครับ นี่ลูกซอง นี่ลูกซอง อ่า รักษาระยะประมาณนี้ แล้วยิงยัดหน้าเข้าไป อันตรายครับ มีคนใช้ลูกซองในด่านนี้ เหลือเวลาอีกสี่นาทีห้าสิบห้าวินะ พี่อาร์มเข้ามากลางเกมนะครับ ตายไป เฮ้ย ไอ้นี่มันหมอบอยู่ เราไม่เห็น อะไรของนายวะเพื่อนเออแต่อย่างนี้ก็ดีนะ คือหมอบรอไปเลยนะครับ เป็นการพรางตัวนั่นเอง มาเอ้ยมันจะหมอบอะไรกันนักหนา หมอบกันสามสี่คน ตายไปครับ ลูกซองใช่ไหม โอ้ลูกซอง ลูกซอง เอ้ยไม่ใช่ ไรเฟิล สนูเปอร์ เยอะมากมาย อย่ายิงเราเพื่อน สไนเปอร์ดวลกับสไนเปอร์ครับ เอาตายไป อย่ามาดวลกับเรา อย่าคิดจะดวลกับเรา อือหือสไนเปอร์ยิงกันแบบไม่ต้อง scope เลยนะเนี่ย เอาตายกันไป เป็นสไนเปอร์ โอ้ยลูกซองยัดหลัง เราโดนลูกซองข้างหลังครับ อือหือ ใครมันปาระเบิด อือหือ เยอะแยะมากมาย อือ เราโดนเก็บโถ เอา เอ เค มายิงเรา เฮ้ย ข้างบน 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 เอาตายไปก่อนหนึ่ง ไม่ได้ซูม ไม่ได้ scope กันแล้วครับวันนี้ พวกเล่นเอาไรเฟิลมาไล่ ไล่ยิงกัน เอาโดนลูกซองอีก จริงๆมา scope ได้นะ คูณแปด แต่ว่ามันไม่มีเวลาได้ scope ครับ พวกวิ่งเอาไรเฟิลแทบจะตีหน้ากันแล้ว เฮ้ย ได้ scope แล้ว เอาหายไปแล้ว โธ่ ไม่เป็นไร ไม่ scope ก็ได้ โหดอยู่ ตายไปนั่นแหละ ไม่ scope โหดกว่านะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บนึง วิธีเติมเลือดก็ไม่ยากครับ ก็คือเราไม่ยิงปืนสักระยะหนึ่งแล้ววิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ เลือดข้างล่างสีเขียวเราก็จะเพิ่มเอง แบบนี้เป็นต้น โอ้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 ตายไป ไอ้นั่น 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 ไอ้นั่นหมอบ ไอ้นั่นหมอบ ตายไป ยิงตูด <laughs> โอ้โอ้ยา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 ไอ้นี่ลูกซองครับ อันตราย อือหือ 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 ไอ้นี่น่ากลัวที่สุด dude เก้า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 หกไอ้ dude เก้าเก้าหกเสื้อเทานี้ต้องระวังเอาไว้ ทางที่ดีอย่าไปบวกกับมัน มันหมอบครับ เอามันไม่ได้หมอบมันตายแล้ว เอาไอ้หน้าดาว dude สองศูนย์เก้า คนพวกนี้นี่ไม่ยอมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่กัน มันหายไปไหนกันหมดครับ เข้าบ้านเนี่ยเฮ้ยนั่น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 เจอละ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  เออพี่พี่อย่าเข้ามาใกล้ เรายิงได้ทีละนัดนะครับ มันรัวไม่ได้ เอาระเบิดไปกิน ตายไป ไอ้เสื้อเขียวตายไป เดือดเดือดเดือดสุดยอด ไอ้ลูกซองไอ้ลูกซองฆ่าลูกซองก่อน นั่นแหละตายไป ไรเฟิลครับ นี่ไรเฟิลครับ เบะตายไป ไอ้หัวดาวไอ้หัวดาว ฆ่ามัน ตายไป อุ้ย ไอ้ลูกซองมันไล่ยิงเราอีกแล้ว หนีก่อนครับ เติมเลือดก่อน โอเค เติมเลือดพร้อมแล้ว อย่าโดนนะ ลูกซองมันโหดครับ อือหือไม่โดน นี่อุตส่าห์ หลบหลังตึกนะ โอเค ตายไป ไอ้นี่ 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 ไอ้หัวดาว reload กระสุน ยิงยัดหน้าตายไป เฮ้ย ตายไป เหยื่อรายต่อไปจะเป็นใคร นั่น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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตายไป อ้าวยังไม่ตาย ตายไป เสื้อดำก็ตายไป เสื้อเขียว เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไม่โดน อือโดนจนได้ โอเค เหลืออีกสิบเจ็ดวิ ขอสักคนหนึ่งเถอะนะ ไอหัวดาว ไอหัวดาว ค้าหัวดาว หัวดาว ตายไป หกวิสุดท้ายครับ ขออีกคนหนึ่ง ขอขออีกคนหนึ่ง ขออีกคนหนึ่ง หัวดาวตายไป ยี่สิบเจ็ดคิว กับปืน อ่า สนูเปอร์นะครับ เล่นด่าน Jack Street มันไม่ค่อยได้ scope เท่าไหร่ เพราะมันวิ่งยิงกันมั่วนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะไปด่าน Parkour Playground นะครับผม ด่านนี้มันจะมีที่ซุ่มที่สูงที่สุดในเกมนะครับ เราสามารถที่จะกระโดด parkour ขึ้นไปซุ่มได้เนาะ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่า นั่นน่ะ เขียวๆนั่นนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นไปได้นะ แต่เราต้องกระโดดผ่านไม้ลอยฟ้าพวกนี้ไปนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดาย เพราะว่าคนอื่นนั้นหมายมุ่งจะฆ่าเรา ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับ สังเกตเวลานี่ห้าหมื่นวินาทีกันเลยทีเดียว โอเค เราก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไป เราจะไปเกียนครับผม เราจะซูมจากระยะไกล อยู่ข้างบนใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ ค่อยๆกระโดดไปครับวืบ แวบ อ่า โอเคอยู่ โอเคอยู่ปึ๊บ ง่า ง่า อ่ายังไปได้โอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเค เกือบร่วงเหมือนกัน ครับปั๊บ ปั๊บ วืบอ่าขึ้นได้โอเคโอเคประมาณนี้นี่คือจุดที่สูงที่สุด แล้วเราจะเล็งกันแบบสบายใจมากโอเคเอาตัวไหนดีครับ ไม่โดนใครเห็นก็ว่าตายไปเฮ้ยระยะมันไกลไปครับ มันก็เลยไม่ตายปืนไรเฟิลนี่อยู่ที่ระยะด้วยนะถ้าระยะไกลๆมากนี่ก็จะยิงเขาไม่ตายนะครับ นี่นั่นไอ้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 นั่น ไอ้นั่นถือบาซูก้าครับเอาตายไปไหมนะ ตายไหมครับไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตาย อ้าวระเบิดตัวเองตายไปอีกโถ นายทำไมเป็นคนแบบนั้นไอ้พวกนี้พยายามวิ่งกันมานะไอ้นั่นวิ่งเก่งครับ ไอ้นี่ซุ่มอยู่ข้างบนครับ มันซุ่มอยู่บนนั้น ยิงซะ มันไม่มันไม่หลบด้วยมันไม่หลบด้วยยิงซะตายไป นี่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 ไอ้นั่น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 กำลังกระโดดกำลังกระโดด ตายไปซะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ถ้าเราอยู่บนนี้ เว้นแต่ว่าเขากระโดดกันขึ้นมานะครับ ตายไป ยังไม่มีใครรู้ตัวว่าเราอยู่บนนี้นะ ตายไปไม่ตายครับระยะไกลไป ยิงเข้าไปตายไป ยิงพวกข้างล่างนี้ดีกว่าครับ นี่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 อันนี้มันมันมาทางนี้ ยิงไม่ตายครับผมรู้ตัวละรู้ตัวว่ามีคนยิงครับ มันรู้ตัวว่ามีคนยิงมันแอบอยู่ <laughs> มันมันแอบอยู่นั่นนั่นอยู่นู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 ่น เฮ้ยอย่าอย่าเดินไปเดินมาสิเพื่อน อย่าเดินไปเดินมาดิ อือหือเกือบโดนขา อือหือทำไมมันดวงดีขนาดนี้ เออเหอ ดวงดีมาก อืมจะดีขนาดไหนเชียว ไม่งั้นพลังมันจะฮิวนะครับเราต้องรีบฆ่ามัน ไอ้หมวกแดงนี่มันโหด มันกระโดดโหด ฆ่าไอ้เสื้อน้ำเงินไปก่อนแล้วกัน ฆ่ามัน ตายไปนั่นแหละ มันมีคนเห็นเรานั่นน่ะมันจะยิงเรานั่นน่ะ แต่เราอยู่สูงไง ตายไป ตายไป <laughs> กระสุนเราจะหมดแล้วเราต้องไปเติมกระสุนแล้วก็กระโดดใหม่ไอ้นี่มันวอนมันวอน เป๊ะเข้าไปเก้าสิบเก้าถึงก็ถอยเลยทีเดียว <laughs> ถึงก็ถอยเลยทีเดียว <laughs> ถึงก็ถอยเฮ้ยมันเห็นเราแล้ว <laughs> มันเห็นเราแล้ว โอ้ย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 เถื่อนมันเถื่อนพี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน เอ้ามันเอาบาซูก้ายิงเราเลยโถ ทำไมนายโหดอย่างนี้เราเพื่อนโหต้องกระโดดใหม่เลยขี้เกียจกระโดดอะ ไล่ยิงคนดีกว่าครับอือหือยังยังไม่ตาย ยังครับยังครับไม่ต้องสโคปละ ยิงมันสดๆนี่แหละ อืมตายไป ไอ้นั่นกำลังกระโดดกำลังกระโดดอยู่ เราต้องฆ่ามันฆ่ามันก่อนเราต้องฆ่ามันก่อน อือหือไอ้นี่มันมาเก็บเราก่อนให้ตายเถอะ ไอ้หมวกแดงครับหมวกแดง หมวกแดงเพื่อนรักตายไปตายไปสอง ตายไปสาม หมวกแดงมาไล่เก็บเราแล้ว มันเถื่อนตายไปสี่ ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้กับเกม Dude Theft Wars นะครับผมแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราลองมาดูปืนอื่นกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Dude Theft Wars ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม